คลื่นนี้จะมีความถี่ที่ สี่ร้อยสี่สิบแปด กิโลเฮิรตซ์นะครับ ซึ่งความถี่ของมันเนี่ยจะมีประโยชน์ที่ทำให้ ปรับปรุงคุณภาพของเนื้อเยื่อนะครับในการแลกเปลี่ยนสารอาหารนะครับ ความร้อนของตัวมันเองเนี่ยจะขยายเส้นเลือดทำให้เลือดมาเลี้ยงเนื้อเยื่อมากขึ้นนะครับ โดยรวมเนี่ยจะทำให้กล้ามเนื้อเกิดอาการผ่อนคลายนะครับ ลดอาการปวดได้ดีนะครับ เราก็จะใช้ควบคู่กับการรักษาอื่นๆนะครับ อย่างเช่น shock wave แล้วก็มา อาร์ เอฟ เนี่ยนะครับ shock wave เนี่ยก็จะส่งคลื่นเสียงซึ่งเป็นคลื่นกระแทกมา เพื่อที่จะสลายพังผืดของคนที่เป็นพวกออฟฟิศซินโดรมนะครับ ซึ่งกล้ามเนื้อเนี่ยจะขมวดเกร็งและทำให้เกิดอาการปวดนะครับ
ไอ้ที่มันติดติดที่ไหล่อย่างเงี้ยมันออก มันหลุดออกไปแล้วก็ที่คออ่ะที่มันปวดเกร็งนะครับ ก็รู้สึกว่ามันหายหายตอนนี้มันหายไปเลย
วันนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องโรคยอดฮิตนะครับ ก็คือโรคออฟฟิศซินโดรมหรือปวดคอบ่าไหล่แบบเรื้อรัง ซึ่ง โรคนี้ก็เป็นกันเยอะนะครับ สาเหตุก็มาจากกล้ามเนื้อที่มันหดเกร็งตึงเนี่ยนะครับทำให้เลือดมันไปเลี้ยงได้น้อยนะครับ พอเลือดไปเลี้ยงได้น้อยเนี่ยก็จะเกิดอาการปวดขึ้นมานะครับ การรักษาเนี่ยนะครับ นอกจากวิธีการนวดซึ่งก็ดีนะครับ นวดเนาะไม่ใช่ว่าไม่ดี แต่ว่ามันมีวิธีการวิธีรักษาซึ่งได้ลึกกว่านั้นนะครับ โดยเราใช้เครื่องนะครับอย่างของ Prima Wellness ของเราเนี่ยนะครับ มีเครื่องถึง สาม ชนิด สาม เครื่องนะครับ ที่จะมาจัดการกับเรื่องตัวนี้นะครับ อันที่หนึ่งก็คือเราจะใช้ shock wave นะครับ shock wave แบบลึกนะครับ ซึ่งตัว shock wave เนี่ยจะไปสลายพังผืด คนที่เป็นนานๆมันจะเกิดเป็นพังผืดนะครับ สลายพังผืดตรงนี้ซึ่งทำให้พังผืดมันสลายไปทำให้ ผ่อนคลายหรือว่าได้ดียิ่งขึ้นนะครับ เครื่องที่สองก็คือเครื่อง คลื่นวิทยุ อาร์ เอฟ Therapy นะครับ เครื่องนี้ก็จะให้ความร้อน เข้าไปในกล้ามเนื้อนะครับทำให้เส้นเลือดมันขยายตัวนะครับ มีเลือดเข้าไปเลี้ยงมากขึ้น มีการแลกเปลี่ยนสารอาหารในเซลล์ที่ดียิ่งขึ้นนะครับทำแล้วก็จะรู้สึกผ่อนคลายนะครับ ตัวที่สามนะครับก็คือเครื่องแม่เหล็กนะครับ เครื่องแม่เหล็กเนี่ยจะทำให้เกิดการหดตัวและก็คลายตัวของกล้ามเนื้อนะครับ เป็นการเลียนแบบการหดตัวและคลายตัวของกล้ามเนื้อธรรมชาตินะครับ ซึ่งเครื่องแม่เหล็กนอกจากเรื่องการหดตัวของกล้ามเนื้อแล้วเนี่ยยังมีผลในเรื่องการลดอาการปวดจากเส้นประสาทได้ด้วยนะครับ ทั้งสามเครื่องเนี่ยนะครับก็จะช่วยในการรักษา ออฟฟิศซินโดรมได้ดีกว่าสมัยก่อนเยอะมากนะครับ แต่อย่าลืมว่าการปฏิบัติตัวในชีวิตประจำวันก็มีผลต่อการรักษาด้วยนะครับในการอย่างเช่น การนั่งตัวตรงไม่นั่งงอ หรือการไม่นั่งทำงานต่อหน้าคอมพิวเตอร์นานเกินไปนะครับสักครึ่งชั่วโมงเนี่ยผู้คนจะลุกมายืดเส้นยืดสายแล้วนะครับ ก็จะทำให้การรักษาได้ดียิ่งขึ้นนะครับ ก็ขอฝากเรื่องการรักษาออฟฟิศซินโดรมนะครับ ซึ่งปัจจุบันเนี่ยเป็นกันเยอะมากไว้วันนี้นะครับผม ถ้าสนใจติดต่อได้นะครับที่ Prima Wellness Clinic พัทยานะครับ ตามเบอร์โทรแล้วก็ไลน์ที่ขึ้นอยู่ข้างใต้นี้นะครับผม ยินดีนะครับ